เงินมักจะกำหนดค่าปรับเอาไว้ในอัตราที่สูงมากเลยนะครับเพราะเชื่อว่าจะช่วยทำให้ลูกหนี้นั้นมีวินัยทางการเงินรวมทั้งมีการตั้งค่าปรับไว้สูงก็เพียงแค่อยากจะเอาไว้ขู่เท่านั้นนะครับหรือบางส่วนเขาก็มีความเชื่อนะว่าลูกหนี้ที่ดีจะไม่ผิดนัดชำระหนี้นะครับโดยที่หลายคนหลายสถาบันการเงินอาจจะไม่ได้คิดถึงเลยนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีลูกหนี้จำนวนไม่น้อยที่ผิดนัดชำระหนี้เพราะว่ามีเหตุจำเป็นนะครับเช่นณเวลานี้เจอวิกฤตโควิด -19 ซึ่งในปัจจุบันก็ทำให้รายได้ของคนจำนวนมากลดลงไปลูกหนี้หลายรายต้องผิดนัดชำระหนี้ไปโดยปริยายนะครับรวมถึงไม่ได้คิดเลยนะครับว่าค่าปรับที่แสนจะแพงแล้วก็สูงลิ่วสุดท้ายจะกลายมาเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกหนี้นี่แหละที่ผิดนัดชำระหนี้ไปแล้วก็กลายเป็นหนี้เสียหรือว่า NPL แล้วก็นำไปสู่การดำเนินคดีฟ้องร้องกันในที่สุดนะครับ จากแนวปฏิบัติแบบเดิมเมื่อบรรดาลูกหนี้สะดุดผิดนัดชำระหนี้เพียงแค่ครั้งเดียวชีวิตเปลี่ยนทันทีเพราะว่าไปติดกับดักอยู่กับวงจรหนี้กลายเป็นหนี้เสียนะครับและที่สำคัญต้องถูกขึ้นบัญชี blacklist ในเครดิตบูโรตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นครับเพื่อที่จะช่วยลดภาระหนี้แล้วก็สร้างความเป็นธรรมในการให้บริการทางการเงินแก่ภาคประชาชนแล้วก็ลดการเกิดหนี้ด้อยคุณภาพในระบบการเงินครับทางฝั่งของแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้รวมไปถึงการตัดชำระหนี้แบบใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นการรื้อระบบเกณฑ์การชำระหนี้ครั้งสำคัญของระบบสถาบันการเงินในประเทศไทยครับแล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวทางปฏิบัติเรื่องการชำระหนี้ในระบบสถาบันการเงินของไทยใน3เรื่องคือ 1. การคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้บนฐานของเงินต้นที่ผิดนัดจริง 2. การกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ที่เหมาะสม 3. การกำหนดลำดับการตัดชำระหนี้ที่คำนึงถึงผู้บริโภคโดยให้ตัดงวดที่ค้างนานที่สุดก่อนเพื่อนเลยนะครับรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับทางด้านของคุณธัญนิตนิยมการท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง TNN ช่อง 16 ไปฟังเสียงพร้อมกันครับ
ประกาศนะคะในเรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้แล้วก็ลำดับการตัดชำระหนี้ของฉบับใหม่นะคะซึ่งแบงก์ชาติเพิ่งออกไปเนี่ยนะคะมันจะมีความแตกต่างจากเดิมเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะเปลี่ยนแปลงสำคัญใน3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของฐานที่ใช้ในการคำนวณเวลาลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้คำว่าผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ใน2เรื่อง2เหตุการณ์นะคะคือชำระล่าช้านะคะหรือชำระตรงอะแต่ว่าไม่ครบจำนวนเงินที่ตกลงกันไว้นะคะทีนี้เรื่องแรกที่เรามาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องนี้ก็คือฐานที่ใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดนะคะถ้าเป็นตามวิธีเดิมนะคะเวลาลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เนี่ย จะโดนคิดเบี้ยปรับบนเงินต้นคงค้างที่เหลือทั้งหมดนะคะแต่วิธีใหม่เนี่ยจะเป็นเฉพาะเงินต้นของค่างวดที่ผิดนัดชำระหนี้นะคะเพื่อให้เห็นชัดเจนเนาะพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า สมมติลูกหนี้คนหนึ่งเนี่ยเขาไปกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยคือกู้บ้านเนี่ยแหละซื้อบ้าน5ล้านบาทนะคะตกลงกันว่าจะผ่อนชำระ20ปีก็คือ240งวดนะคะโดยเป็นงวดละ 42,000 บาทเท่ากันทุกงวดเลยเนาะทีนี้ลักษณะของสินเชื่อบ้านเนี่ย ในระยะแรกๆการผ่อนจะเป็นดอกซะเยอะจะเป็นเงินต้นน้อยนะคะเพราะนั้นกรณีเนี้ย ผ่อนชำระงวดละ 42,000 บาทเนี่ย ในระยะแรกๆนะคะเขาผ่อนไปได้สมมติเป็นลูกค้าที่ไม่มีปัญหาเลยผ่อนไปได้2ปีคือ24งวดละ เกิดงวดที่25เกิดมีเหตุอะไรทำให้เขาสะดุดว่าชำระไม่ได้หรืออาจจะล่าช้าไปผิดงวดเดียวนะคะทีนี้ค่างวดของเขาเนี่ย 42,000 บาทในนั้นเนี่ยในช่วงปีแรก 2-3 ปีแรกเนี่ย จะเป็นเงินต้นอยู่ 10,000 บาทเป็นดอกเบี้ยนะคะ 32,000 บาททีนี้ถ้าตามวิธีเดิมเนี่ยเขาจะมียอดคงค้างคงเหลือเนาะผ่อนมา2ปีจาก5ล้านจะเหลืออยู่ประมาณ4ล้าน7นะคะ ถ้าโดนเบี้ยปรับชำระหนี้ตามวิธีเดิมเนี่ยเขาจะโดนคิดบนฐาน4ล้าน7นั้นเลยนึกออกไหมคะเป็นยอดคงค้างทั้งหมดเลยนะ4ล้าน7นั้น แต่วิธีใหม่ของเราเนี่ยเราบอกว่าให้คิดบนเงินต้นของค่างวดที่คุณผิดนัดชำระหนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะโดนคิดบน 10,000 บาทเท่านั้นนะคะเพราะนั้นฐานเนี่ยมันจะจาก4ล้าน7เป็น 10,000 บาทเพราะว่าเขาผิดนัดแค่งวดเดียวนะคะอันนี้เป็นกรณีแรกนะคะไม่ใช่ว่าประกาศนี้เพิ่งออกเรื่องนี้นะคะจริงๆธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกเกณฑ์เรื่องนี้ไปนะคะโดยมีหนังสือเวียนออกไปแล้วเมื่อประมาณต้นปี63นะคะซึ่งมีผลบังคับใช้1พฤษภาคม63นะคะเรื่องฐานการคำนวณเบี้ยผิดนัดชำระหนี้นี่ได้ออกไปแล้วนะคะเพราะนี้หลายแบงค์เนี่ยได้เปลี่ยนวิธีนี้ไปแล้วนะคะ แต่เรื่องที่2ของประกาศฉบับนี้เนี่ยเขาจะมาเน้นเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่จะใช้ในการคำนวณผิดนัดชำระหนี้นะคะถ้าถามว่าวิธีเดิมทำยังไงวิธีเดิมเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ให้บริการทางการเงินเนี่ยก็จะประกาศไว้ว่าถ้ามีการผิดนัดเนี่ยจะคิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ประกาศไว้นะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะประกาศไว้เป็น 15% ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะหรือบางผลิตภัณฑ์ก็จะบอกว่า 18% บ้าง 22% บ้างแต่เขาจะประกาศไว้ในสัญญาชัดเลยว่าถ้าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้จะต้องจ่ายที่ 15% นะคะสมมตินะคะ แต่วิธีใหม่ของเราเกณฑ์ใหม่ของเราเรากำหนดไว้บอกว่าถ้าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยจะให้คิดส่วนเพิ่มได้เนี่ยไม่เกิน 3% หมายความว่าใช้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดตามสัญญาที่มีอยู่แล้วบวกผิดนัดชำระหนี้เนี่ยไม่เกิน 3% จะเป็น 1-3% ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับสถานะของลูกค้าเช่นถ้าเดิมเขาได้ดอกเบี้ย ที่ไม่สูงมากนักแสดงว่าเขาเนี่ยมีเครดิตดีแบงค์เนี่ยถึงชาร์จดอกเบี้ยเขาไม่สูงมากนักก็คือเป็นพวกความเสี่ยงน้อยแต่อีกอันหนึ่งประวัติการชำระหนี้ถ้าประวัติการชำระหนี้ที่ผ่านมาเนี่ยดีไม่เคยผิดนัดเลยเพราะนั้นอยู่ดีๆผิดนัดจะกระโดดไป 3% เนี่ยไม่ควรก็ควรจะ 1% อะไรประมาณนี้นะคะนี่กลับมาตัวอย่างเดิมนะตัวอย่างเดิมที่เมื่อกี้บอกว่ากู้5ล้านเนาะแล้วก็ผิดนัดงวดที่25เท่านั้นฐานเมื่อกี้ที่จะใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยเนี่ยมันคือ 10,000 วิธีใหม่นะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันเป็นเกณฑ์เดิมพูดถึงอัตราก่อนนะคะเดิมอ่ะเขาบอกว่าดอกเบี้ยเงินกู้ตามสัญญาปกตินะเขาจะคิดที่ 8% นะคะทีนี้ส่วนต่างระหว่าง15กับ8มันคือ 7% ที่โดนปรับเพิ่มขึ้นไปจากเดิมถ้าเป็นวิธีเดิมเนี่ยเขาจะโดนคิดบน4ล้าน7เมื่อกี้ใช่ไหมคูณด้วย 7% นะแล้วจำนวนวันที่ผิดนัดก็คือ1เดือนคือ30วันทำให้เป็นปีก็มีสัดส่วนของ365วันมันก็จะออกมาที่เบี้ยปรับประมาณ 27,000 บาทนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าวิธีใหม่เนี่ยเราบอกแล้วว่า1กระทบเรื่องฐานละฐานเนี่ยไปคิดที่เงินต้นที่ผิดนั่นก็คือ 10,000 แล้วอัตราที่เอามาใช้ปรับก็คือ 1-3% ทีนี้ลูกหนี้คนนี้มีประวัติการชำระหนี้ดีถูกไหมคะแล้วก็ดอกเบี้ยที่โดนชาร์จเดิมเนี่ยมัน 8% ก็ไม่สูงนักแบงก์ก็อาจจะคิดเบี้ยปรับแค่ 1% อันนี้สมมุติว่าแบงก์คิดที่ 1% เนาะก็เอา 1% เนี่ยค่ะมาคูณกับ 10,000 บาท แล้วก็ด้วยจำนวนวันที่ผิดนัดก็คือแค่30วันเพราะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยปรับมันจะออกมาน้อยมากเลยประมาณ8บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าคิดแล้วเนี่ยเมื่อไปเทียบดูจากเดิมเนาะวิธีเดิม 27,000 กับอันนี้8บาทก็จะเห็นเลยว่า มันช่วยลูกหนี้ได้เยอะเลยนะคะแล้วก็เป็นธรรมกับลูกหนี้ด้วยเพราะเขาผิดนัดแค่งวดนั้นงวดเดียวไม่ใช่ผิดนัดของยอดคงค้างทั้งหมดอันนี้คือหลักการที่2นะคะ อันนี้หลักการที่3ที่จะมาช่วยได้อีกเนี่ยก็คืออีกเรื่องนึงคือลำดับการตัดชำระหนี้นะคะ เวลาลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เนี่ยเขาจะมี3ภาระด้วยกันที่เขาต้องจ่ายก็คือค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระหนี้ใช่ไหมคะดอกเบี้ยตามสัญญาปกติเนาะแล้วก็เงินต้นนะคะนี่พี่สมมุติตัวเลขใหม่เมื่อกี้ตัวเลขเดิมอาจจะเยอะไปตัวเลขใหม่ก็คือสมมุติว่าลูกหนี้คนนี้ เขาผิดนัดชำระหนี้ไปแล้ว3งวดถูกไหมเขาก็ต้องโดนงวดละ 10,300 บาทถูกไหมก็คือเมื่อกี้บอกว่าเป็นค่าธรรมเนียม300บาทเนาะเป็นดอกเบี้ย 4,000 บาทแล้วเป็นเงินต้น 6,000 บาท ทีนี้ลูกหนี้ก็ไม่รู้เรื่องนะบอกค้างชำระมา3งวดพอไปหาเงินมาได้ก็รีบเคลียร์ก่อนเพราะว่าถ้าเกินงวดที่4ไปจะเป็น NPL ละเป็นหนี้เสียใช่ไหมคะก็รีบเอาเงินมาจ่ายงวดหนึ่งก่อน 10,300 บาทที่โดนแจ้งไป ทีนี้ถ้าตามวิธีเดิมเนี่ยการตัดชำระหนี้เนี่ย เจ้าหนี้หลายรายนะคะคือบางแห่งอาจจะทำถูกละแต่บางแห่งเนี่ยเขายังใช้วิธีเดิมคือว่าขอมาตัดค่าธรรมเนียมผิดนัดทั้งหมดก่อน3งวดก่อนลงมานะคะครั้งแล้วก็ค่อยย้อนขึ้นมาตัดดอกเบี้ย3งวดก่อนแล้วค่อยมาถึงเงินต้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่เงินที่ลูกหนี้ชำระเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าไปตัดเงินต้นเนี่ยน้อยมากเลยนะคะถ้าตามตัวอย่างเนี้ยชำระเข้ามา 1,300 ก็ต้องไปชำระค่าธรรมเนียม3งวด900ถูกไหมคะแล้วก็มาชำระดอกเบี้ยอีก 4,000 บาท3งวดก็ 12,000 เข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเงินชำระเข้ามา 1,300 เนี่ยตัดไม่ถึงเงินต้น พอตัดไม่ถึงเงินต้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือผิดนัดต่อไปอีกแล้วก็มีเบี้ยปรับเพิ่มขึ้นมาอีกมันก็เลยสะสมทำให้อยู่ในวังวนของหนี้นะคะของภาระหนี้วิธีเดิมเมื่อกี้เราเรียกว่าการตัดชำระตามแนวตั้งเนาะเพราะแนวตั้งคือเขาลงมาก่อนว่าค่าธรรมเนียมให้หมดก่อนแล้วก็มาที่ดอกเบี้ยแล้วก็มาที่เงินต้นนะคะโอกาสที่ดอกเงินจะเข้ามาถึงตัดเงินต้นไม่มีเลยบางคนอ่ะผ่อนชำระเข้ามาเรื่อยๆไม่เคยถึงเงินต้นเลยเพราะมัวแต่ไปตัด พวกค่าธรรมเนียมเบี้ยปรับดอกเบี้ยซะจนไม่ถึงเงินต้น ทีนี้ตามวิธีใหม่เนี่ยเราบอกกำหนดเลยว่าลำดับการตัดชำระหนี้เนี่ยให้เอาเงินเนี่ยไปตัดชำระงวดที่ค้างชำระนานที่สุดก่อน หมายความว่าในงวดนั้นอ่ะคุณมีภาระอะไรตัดไปให้หมดก่อนเช่นค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยเงินต้นตัดไปเลยนะคะแล้วก็ย้อนมาตัดงวดที่ถัดมานะคะก็จะเห็นว่าถ้าชำระเข้ามา 1,300 เนี่ย เขาจะไปชำระงวดที่ค้างนานที่สุดไปก่อนเลยได้1งวดละก็คือตัดเงินต้นไปได้ด้วย 6,000 นึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหนี้เนี่ยเขาอย่างน้อยเขาตัดเงินต้นไปแล้วได้1เดือนการตัดเงินต้นแบบลักษณะนี้เราเรียกว่าตัดชำระตามแนวขวาง นะคะก็จะไล่ตัดมาเรื่อยๆก็จะทำให้ภาระของลูกหนี้น้อยลงเนี่ยอันนี้ก็เป็น3หลักการของประกาศฉบับนี้ค่ะ เราจะครอบคลุมสินเชื่อที่มีลักษณะการผ่อนชำระเป็นงวดที่มีการตกลงการผ่อนชำระเป็นงวด สินเชื่อส่วนบุคคลก็ใช่นะคะสินเชื่อบ้านนะคะแล้วก็ แต่เราจะไม่รวมสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ที่มีสคบดูแลอยู่เพราะอันนั้นเขาจะมีกฎหมายของเขาที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นเช่าซื้อพวกเครื่องจักรนะคะหรือว่า อะไรที่เป็นในลักษณะการประกอบธุรกิจไม่ใช่รถยนต์4ล้อ2ล้อเนี่ยอันนี้ยังคลุมอยู่นะคะเพราะว่าเป็นสินเชื่อที่มีการผ่อนชำระเป็นงวดนะคะแล้วก็อีกอันที่ไม่ได้ครอบคลุมก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตเนื่องจากบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเขา จ่ายชำระแล้วเขาก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่คลุมอยู่แล้วเรื่องเพดานเนาะที่คิดเบี้ยเวลายืมเงินเขาไปใช้อะค่ะแล้วก็ไม่ได้ผ่อนชำระตามนี้เนี่ยแต่เขาจะชำระเป็นก้อนถูกไหมคะอันนั้นก็แต่ถามว่ามันจะมีมาตรการอื่นที่มาดูแลอยู่แล้วก็คือเมื่อที่ผ่านมาเนาะเราได้ลดเพดานสินเชื่อบัตรเครดิตลงแล้วอะค่ะจาก18เป็น16อะค่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งประกาศฉบับนี้ไม่ได้ครอบคลุมสินเชื่อประเภทดังกล่าวไว้อะค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้บนฐานของเงินต้นที่ผิดนัดชำระหนี้ทางฝั่งของแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการออกประกาศออกมาแล้วนะครับซึ่งแบงก์ชาติให้สถาบันการเงินเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ส่วนการกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ที่เหมาะสมก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 และการบังคับตัวลำดับการตัดชำระหนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมปีหน้า 2564 ครับทั้งนี้นะหลักเกณฑ์ใหม่นี้ประชาชนและผู้ประกอบการ SME จะได้รับสิทธิ์ตามที่แบงก์ชาติกำหนดโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องลำบากเดินทางไปที่สาขาของสถาบันการเงิน เพื่อเป็นการแก้ไขสัญญาแต่อย่างไรนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับสำหรับหลักเกณฑ์ที่ปรับปรุงดังกล่าวครอบคลุมเยอะเลยแหละครับโดยเฉพาะผู้ให้บริการทางการเงินอันนี้ครอบคลุมมากขึ้น จากเดิมมีแค่ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจหรือแบงก์รัฐและนอนแบงก์แต่ว่าประกาศฉบับนี้ครับจะขยายรวมไปถึงผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพ หรือว่า Nano Finance ด้วย รวมไปถึงทางด้านของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทบสด้วยนะฮะซึ่งจะทำให้สามารถดูแลลูกหนี้ได้วงกว้างมากขึ้นอย่างไรก็ตามครับมีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่าทางฝั่งของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับจะเร่งผลักดันให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ปรับการคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ใหม่ที่กำหนดให้บวกเพิ่มได้ไม่เกิน 1-3% หรือรวมแล้วไม่เกิน 11% จากเดิมที่ส่วนใหญ่ใช้ในอัตรา 15% ให้เร็วกว่าที่ทางฝั่งของแบงก์ชาติกำหนดเอาไว้นั่นเองช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับ